สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแรงงานแห่งชาตินะคะ วันนี้วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นะคะ วันนี้วันแรงงานใครหลาย ๆ คนอาจจะได้หยุดงานนะคะ แต่ว่าร้านขายของชำเนี่ยจะต้องเปิดค่ะ แล้วยิ่งเป็นวันที่ 1 ด้วยเนี่ยที่ร้านโบจะเปิดรับบัตรสวัสดิการด้วยนะคะ หรือว่าบัตรรูดนั่นเองค่ะ ก็จะต้องเปิดนะคะ ถ้าปิดก็คือโดนด่ายับเลย จะพามาดูค่าไฟของที่ร้านนะคะว่าที่ร้านโบเนี่ยจ่ายค่าไฟต่อเดือนเนี่ยเดือนละประมาณเท่าไหร่นะคะ ก่อนจะไปดูค่าไฟนะคะ ก็ต้องมาดูก่อนว่าในร้านมีอะไรบ้างค่ะที่ใช้ไฟ ตู้ที่ร้านนะคะ ก็จะมีตู้ 1 บานเอาไว้แช่เค้กนะคะ 1 ตู้ ตู้ไอศครีม 1 ตู้ ตู้ 3 บาน 2 ตู้ ตู้เป๊ปซี่ 1 ตู้ ตู้ฟรีซอีก 1 ตู้ค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกพัดลมติดผนัง 6 ตัว พัดลมไอเย็น 2 ตัว หลอดไฟที่ร้านก็จะมีทั้งหมด 18 หลอดนะคะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดอีก 6 ตัว พัดลมดูดอากาศอีก 2 ตัวค่ะ การใช้ไฟของที่ร้านนะคะ ก็จะเปิดประมาณนี้ทุกวันเลยค่ะ เปิดไฟทุกหลอด เปิดพัดลมทุกตัว พัดลมไอเย็นก็เปิด ส่วนมากถ้าอยู่ในร้านก็จะเปิด แต่ก็จะมีบางครั้งบ้างที่ถ้าไม่มีลูกค้าเลยเราก็จะปิดเอาไว้อะค่ะ ค่าไฟต่อเดือนของที่ร้านก็จะตกประมาณนี้ค่ะ คือจะอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะคะ ตั้งแต่เปิดร้านมาก็ยังไม่เคยเจอค่าไฟที่แพงกว่า 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ ดูจากค่าไฟเดือนนี้แล้ว เดือนหน้าก็คงได้เจอแน่ๆค่ะ คิดเป็นต้นทุนแล้วก็จะตกค่าไฟเนี่ยประมาณวันละ 166 หรือ 167 บาทต่อวันค่ะ เปิดร้าน 6 โมง ปิดร้าน 2 ทุ่ม เวลานี้ทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุด ตัว timer ตั้งเวลาเปิดปิดตู้เครื่องดื่ม โบก็จะตั้งให้เปิดอยู่ที่ตี 5 ค่ะ แล้วก็ปิดอยู่ที่ 1 ทุ่มครึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัว timer หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สั่งมาจากแอปส้มนะคะ มีเยอะแยะเลย ซื้อมาราคาไม่แพงค่ะ ลองไปหาซื้อมาติดตั้งดูนะคะ อุณหภูมิตู้ที่ร้านโบจะเซตไว้ที่ 5-7 องศานะคะ เดือนนี้อากาศร้อนมาก เดือนหน้ามาลุ้นกันค่ะ ว่าค่าไฟจะแตะถึง 6,000 ไหม ขายดีขายไม่ดีก็มาวัดกันตรงนี้แหละค่ะ พอตกสิ้นเดือนมาแล้วกำไรที่ขายได้หักต้นทุนที่จะต้องใช้ หักค่าแรงของตัวเองแล้วเราพออยู่ได้ไหม ถ้าเกิดว่าอยู่ได้ เราก็เปิดต่อไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ